สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่เปล่ง ล้านวิวหรือ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ให้การสนับสนุนนะคะ เป็น FC แล้วดู ช่องของเราตลอดมา แล้วก็สนับสนุนช่องเราตลอดมานะคะ ก็ว่าจะมาขอบคุณหลายครั้งแล้วค่ะ ตั้งแต่ 1,000 Subscribe แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงก็ยังไม่มีโอกาสสักทีเลยนะคะ วันนี้อากาศดีๆนะคะ อากาศเย็นนะคะที่เยอรมันนะคะ ก็อยากจะมาขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ FC ทุกคนเลย เพื่อนๆที่มาเป็น กดติดตามเราทุกคนเลยขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้การสนับสนุนฟาร์มคุณแม่เปล่งหรือแม่เปล่ง ล้านวิวนะคะ ก็ทางช่องก็จะพยายามนะคะทำคลิปดีๆออกมานะคะ จากประสบการณ์ของเราต่างๆที่นานมาแล้วนะคะ ก็เมื่อก่อนเราก็ทำขนมขายเนาะแล้วก็หยุดไปอะค่ะ ช่วงนี้มีโอกาสก็ยังมาแบ่งปันความรู้ที่เราเคยทำขายนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แล้วก็ทางบ้านเราก็มีสวนนะคะสวนของเราอยู่ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เราก็ทำเป็นเกษตรพอเพียงนะคะ เราก็จะพยายามถ่ายอัปเดตสวนนะคะ แล้วก็การปลูกการใช้ปุ๋ยของเรายังไงนะคะ เราก็จะมาให้เพื่อนๆรับชมเหมือนกันนะคะ ต้องค่อยๆ ทยอยออกมานะคะ เพื่อนๆหลายคนก็เขียนมาทาง inbox บ้างนะคะ ให้ ทำเกี่ยวกับต้นไม้เนี่ยทำยังไงน้อยหน่าทำยังไง เดี๋ยวเราจะ ทำคลิปเป็นคำพูดให้นะคะ เพราะตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่สวนนะคะ เราก็จะพยายามเอาความรู้ที่เราเคย มีนะคะ เอามาให้เพื่อนๆนะคะ แต่ว่าเราให้ทางบ้านเขาถ่ายวิดีโอมาแล้วค่ะ แล้วเราก็จะอธิบายนะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ทำคลิปเต็มๆให้นะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบขนมนะคะ แม่เปล่ง ล้านวิวนะคะ เราชื่อปูนิ่มนะคะ แต่คุณแม่ก็คือคุณแม่เปล่งนะคะ ก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดเพื่อให้เพื่อนๆที่รับชมขนมของเรา ได้ประโยชน์มากที่สุด เอาไปใช้ได้มากที่สุดนะคะ เราก็จะพยายามเรียนรู้ขนมใหม่ๆนะคะ ของทางเยอรมันนะคะ รับรองค่ะว่าเราจะเอาความรู้ตรงนั้นมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆ เผยแผ่ให้เพื่อนๆได้รับชม แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือเอาไปทำเป็นอาชีพนะคะ เรายินดีจะตอบทุกคำถามของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆอยากจะรู้อะไรนะคะ เกี่ยวกับขนมเกี่ยวกับสวนนะคะ สอบถามมาทางข้อความตรงคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปได้เลยนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ให้การสนับสนุน ช่องของเรานะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งเมื่อก่อนนี้นะคะ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นแม่เปล่ง ล้านวิวแล้วนะคะ ก็ขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่รับชมตลอดมานะคะ และเราจะตอบทุกคำถามเลยค่ะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย